สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับคุณแนนอีกแล้วนะคะ ในครั้งนี้ค่ะนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินการทางธุรกิจ ในเรื่องของการบริหารงานเอกสารในองค์กรธุรกิจ ซึ่งเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของเอกสารทางธุรกิจ ประเภทของเอกสารทางธุรกิจ การบริหารงานของเอกสาร วัตถุประสงค์ของการบริหารเอกสารทางธุรกิจ และก็องค์ประกอบของการบริหารงานเอกสารทางธุรกิจค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะในนักเรียนลองบอกคุณแนนหน่อยว่านักเรียนเคยมีประสบการณ์การจัดเก็บเอกสารส่วนตัว หรือว่าเอกสารของครอบครัวอะไรบ้าง ทุกคนน่าจะเคยกันใช่ไหมคะ เคยอ่านักเรียนเก็บเอกสารส่วนตัวอะไรบ้างคะ อ่าบัตรประจำตัวประชาชน บัตรอะไรคะ บัตรนักเรียนดีมากค่ะ นักเรียนเก็บไว้ที่ไหนคะ กระเป๋าสตางค์นะคะ ดีมากค่ะ มีมีเอกสารอะไรอีกคะที่เราจัดเก็บ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ใบเกิด นักเรียนจัดเก็บไว้ที่ไหนคะ อ่านะคะ บางคนบอกว่าตู้จัดเก็บเอกสาร บางคนก็ใส่ในแฟ้มจัดเก็บเอกสารนะคะ ดีมากค่ะ แล้วนักเรียนจะมีวิธีใดในการจัดเก็บเอกสารนั้น ไม่ให้สูญหายและก็ค้นหาได้ง่ายบ้างคะ อ่านะคะ เราก็อาจจะต้องเก็บให้เป็นที่เป็นทาง มีอะไรคะ เขียนชื่อแปะไว้ดีมากค่ะ เก็บใส่ตู้ให้เรียบร้อย อ่าบางคนบอกว่าเอาเอกสารไปเคลือบนะคะ ดีมากค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเอกสารทางธุรกิจคืออะไร เอกสารทางธุรกิจก็คือเอกสารที่ทำขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินงานต่างๆของธุรกิจ แล้วก็ใช้ในการอ้างอิงกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ การบริหารงานเอกสารในองค์กรธุรกิจนะคะ อย่างแรกเลยเรามาดูประโยชน์ของเอกสารทางธุรกิจก่อนค่ะ ประโยชน์ข้อแรกนะคะ ใช้เป็นข้อมูลและก็หลักฐานในการอ้างอิงทางกฎหมาย เวลาที่เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นค่ะ เราก็ต้องมาดูที่เอกสารเป็นหลักถูกต้องไหมคะ ข้อที่สองนะคะ ก็จะใช้เป็นหลักฐานในการติดต่อกับหน่วยงานราชการต่างๆ เช่น การเสียภาษีเงินได้ ภาษีการค้า ตรงนี้เขาจะใช้เอกสารอะไรคะนักเรียน อ่าถูกต้องนะคะ เอกสารการบัญชี เยี่ยมมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ข้อที่สามนะคะ ก็คือช่วยในการติดต่อสื่อสารทางธุรกิจให้เป็นไปด้วยความสะดวก รวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัย นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังเพิ่มความน่าเชื่อถือ กรณีที่เราต้องการติดต่อเกี่ยวกับสินเชื่อทางด้านธุรกิจ เช่นเราจะไปขอกู้เงินเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าขอเครดิตจากหน่วยงานต่างๆ สี่นะคะ ช่วยให้มีสภาพคล่องในการถือหรือเปลี่ยนมือเกี่ยวกับหลักทรัพย์ทางธุรกิจค่ะ ห้านะคะ ใช้เป็นประโยชน์ในด้านการค้าระหว่างประเทศค่ะ เนื่องจากการติดต่อซื้อขายระหว่างประเทศเนี่ยก็จะต้องทำหนังสือนะคะทำข้อตกลงให้เป็นมาตรฐานสากลเหมือนเหมือนกันค่ะ ข้อที่หกนะคะ ใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนงาน ในการดำเนินการในการตัดสินใจต่างๆ เช่น เราจะลงทุนเพิ่มเติมไหม จะต้องผลิตสินค้าอะไรเพิ่มเติมไหม เจ็ดนะคะ เราจะใช้เอกสารทางธุรกิจเพื่อช่วยให้เกิดความเข้าใจ ลดข้อโต้แย้งหลายๆด้าน ทางกิจกรรมทางการตลาด ตั้งแต่การผลิต การจัดจำหน่าย สุดท้ายนะคะ เราก็จะใช้เอกสารทางธุรกิจ เป็นแหล่งข้อมูลในการบันทึกทางการบัญชี แล้วก็เอกสารหลักฐานอ้างอิงทางบัญชีค่ะ ไงคะ ประโยชน์หลากหลายเลยถูกไหมคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประเภทของเอกสารทางธุรกิจกันบ้าง เอกสารประเภทแรกนะคะ ก็คือหนังสือเข้าค่ะ หนังสือเข้าคือหนังสือที่องค์กรได้รับมาจากภายนอกทุกประเภท องค์กรได้รับจากไหนบ้างคะนักเรียน อ่านะคะ อาจจะมาทางไปรษณีย์นะคะ อาจจะมาจากเครื่องโทรสารก็ได้ มาจากไหนได้อีกคะ อ่านะคะ มาจากระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าเราก็จะเรียกกันว่าอีเมลนะคะ เก่งมากค่ะ มีหนังสือเข้าแล้วก็ต้องมีอะไรคะนักเรียน มีหนังสือออกถูกต้องค่ะ หนังสือออกนะคะ ก็คือหนังสือที่องค์กรส่งไปให้องค์กรอื่นๆ หรือบุคคลภายนอกทุกประเภท เช่นอาจจะจัดส่งทางไปรษณีย์ จัดส่งทางไหนได้อีกคะ อ่า เครื่องโทรสารก็ได้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะ โดยที่ก่อนที่จะนำหนังสือออกเนี่ยจะต้องมีการสำเนาเอกสารเก็บไว้ทุกครั้งค่ะ หนังสือเข้าหนังสือออกไปแล้ว มีอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ นี่ก็จะเป็นหนังสือที่ติดต่อภายในองค์กร ก็จะเป็นเอกสารที่ใช้ในการดำเนินงานต่างๆภายในองค์กรนะคะ เช่น เอกสารการก่อตั้งบริษัท สัญญาต่างๆ หรือแม้กระทั่งนโยบายต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องทราบภายในองค์กร ก็จะต้องมีหนังสือประเภทนี้อยู่ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณแนนจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์บัตรคำชื่อเอกสารต่างๆ ตามที่กำหนดให้ แล้วก็มาจำแนกค่ะ ว่าเอกสารใดบ้างที่เป็นเอกสารทางธุรกิจ พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลประกอบค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้ง หก แบบด้วยกันนะคะ มีเอกสารที่เป็นบัตรประจำตัวผู้ป่วย ใบสั่งซื้อสินค้า รายการสินค้าคงคลัง สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรเชิญไปร่วมงานแต่ง แล้วก็แบบฟอร์มลาค่ะ นักเรียนคิดว่ามีอะไรที่เป็นเอกสารทางธุรกิจบ้างคะ อันแรกอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ใบสั่งซื้อสินค้าเยี่ยมมาก ต่อไปค่ะ เก่งมากค่ะ รายการสินค้าคงคลัง มีอีกไหมคะ มีอีกอ่ะมีอะไรอีกคะ อ่านะคะ ก็เป็นแบบฟอร์มลาค่ะ มีอีกไหมคะ หมดแล้วนะคะ ใบสั่งซื้อสินค้า รายการสินค้าคงคลัง แล้วก็แบบฟอร์มลาเนี่ย เป็นเอกสารทางธุรกิจทั้งสิ้น แล้วบัตรประจำตัวผู้ป่วยเป็นเอกสารอะไรคะนักเรียน อ่า เป็นเอกสารประจำตัวนะคะ เป็นเอกสารส่วนบุคคลดีมากค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านล่ะคะ เป็นเอกสารสำหรับครอบครัวภายในครอบครัวนะคะ ดีมากค่ะ บัตรเชิญไปร่วมงานแต่งนะคะนักเรียน อ่าก็เป็นบัตรเชิญอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เป็นเอกสารอะไร เยี่ยมมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างเอกสารทางธุรกิจที่เรารู้จักเนี่ยมาให้มากที่สุด แล้วก็บันทึกเป็นแผนภาพความคิดบนกระดานค่ะ อ่าอย่างเช่นตัวอย่างเอกสารทางธุรกิจที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ เช่น เอกสารรับเข้านะคะ หรือว่าเอกสารส่งออก เป็นใบเสร็จรับเงิน สมุดบัญชีนะคะ ใบส่งสินค้า มีนอกเหนือจากนี้อีกไหมคะ มีนะคะ ก็ถ้านักเรียนทราบอะไรเนี่ยนักเรียนก็ใส่ข้อมูลไปให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ คุณแนนก็จะให้นักเรียนวิเคราะห์แล้วก็จำแนกประเภทเอกสารทางธุรกิจที่เราได้ยกตัวอย่างไปแล้วนั้น ว่าเป็นเอกสารประเภทใด เป็นหนังสือเข้า หนังสือออก หรือว่าหนังสือติดต่อภายในองค์กร จากนั้นก็ให้เขียนลงในตารางแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราทำตารางเป็นรูปแบบนี้นะคะ มีประเภทแล้วก็มีรายการของเอกสาร อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยหนังสือเข้านะคะ ก็จะเป็นอะไรคะนักเรียน อ่า เป็นใบเสร็จรับเงิน หนังสือออกนะคะ ถูกต้องนะคะ เป็นใบส่งสินค้า แล้วหนังสือติดต่อภายในองค์กรนะคะ เยี่ยมมากค่ะ ก็คือสมุดบัญชีนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูในส่วนของการบริหารงานเอกสารทางธุรกิจค่ะการบริหารงานเอกสารทางธุรกิจนะคะเป็นกระบวนการบริหารจัดการเกี่ยวกับเอกสารให้บรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างเป็นระบบในแต่ละช่วงวงจรชีวิตของเอกสารโดยมีการวางแผนเป็นลำดับขั้นตอนค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับการบริหารงานเอกสารทางธุรกิจว่ามีกระบวนการอย่างไรที่จะทำให้บรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างเป็นระบบในแต่ละช่วงของวงจรชีวิตเอกสารค่ะ เอกสารก็มีวงจรชีวิตด้วยนะคะนักเรียนว่ามีกระบวนการยังไงบ้างคะ อ่าขั้นแรกเราอาจจะคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ มีการกำหนดอ่ามีการกำหนดโครงร่างก่อนมีอะไรคะ รับเอกสารเข้ามามีอะไรอีกคะ จัดเก็บเอกสารให้เรียบร้อยมีอะไรอีกคะ อ่าทำลายเอกสารนะคะดีมากค่ะอันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของนักเรียนนะคะต่อไปนะคะเรามาดูกระบวนการที่ทำให้บรรลุตามวัตถุประสงค์บ้างขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องกำหนดหน้าที่แล้วก็โครงสร้างของเอกสารนั้นๆก่อน ต่อมาเราก็จัดเก็บเอกสารให้เรียบร้อย มีการกำหนดระบบการจัดเก็บเอกสารค่ะอย่างเช่นมีการเรียงเอกสารตามวันที่เรียงเอกสารตามตัวอักษรเรียงเอกสารตามสีก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็ต้องมีการเก็บรักษาเอกสารให้เอกสารนั้นอยู่ได้คงทนถาวรมากที่สุดเช่นเราจะต้องเก็บเอกสารไว้ให้ไม่ทำไมบ้างคะ มาอยู่ในที่ชื้นนะคะมีอะไรอีกคะ อ่ะเก็บเอกสารให้เป็นหมวดหมู่นะคะดีมากค่ะ ต่อไปนะคะก็จะต้องมีการควบคุมงานเอกสาร สุดท้ายนะคะก็คือการทำลายเอกสาร เอกสารนะคะก็จะมีช่วงอายุนะคะหรือว่าช่วงเวลาของเขาถ้าหากว่าหมดช่วงอายุนั้นเราก็สามารถทำลายเอกสารนั้นได้ค่ะ ต่อมาค่ะให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการบริหารงานเอกสารทางธุรกิจว่ามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบ้าง มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบ้างคะนักเรียน อ่านะคะเพื่อให้สามารถเก็บเอกสารได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นมีอะไรอีกคะ เพื่อให้พนักงานรู้วิธีการจัดเก็บเอกสารดีมากค่ะมีอะไรอีกบ้างไหมคะ การทำงานจะได้มีระบบแล้วก็ระเบียบแบบแผนดีมากค่ะคราวนี้นะคะเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการบริหารงานเอกสารทางธุรกิจกันบ้างค่ะ ข้อแรกเลยนะคะเรามีการบริหารงานเอกสารทางธุรกิจเพื่อที่จะได้จัดหาข้อมูลที่ต้องการได้อย่างถูกต้องทันเวลาต่อการใช้งานแล้วก็ช่วยลดต้นทุนในด้านเอกสารขององค์กร ข้อที่สองนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาวิธีการจัดการและดูแลเอกสารให้สอดคล้องตามระบบวงจรชีวิตเอกสารอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่สาม ช่วยในการออกแบบแล้วก็ใช้มาตรฐานที่มีประสิทธิภาพในกระบวนการบริหารงานเอกสาร รวมถึงการใช้วัสดุและอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสมค่ะ วัตถุประสงค์ในข้อสุดท้ายนะคะ ช่วยให้บุคลากรในองค์กร มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารงานเอกสาร ผ่านวิธีการและกระบวนการบริหารงานเอกสาร ตั้งแต่การสร้างเอกสาร จัดเก็บเอกสาร ควบคุมเอกสาร และการทำลายเอกสารได้เป็นอย่างดีค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ครูแนนขอให้นักเรียนนะคะ มาร่วมกันอภิปราย แล้วก็แสดงความคิดเห็น ว่าเมื่อทำงานบรรลุได้ตามวัตถุประสงค์ของการบริหารงานเอกสารทางธุรกิจแล้ว จะเกิดผลอย่างไรบ้างคะ อ่านะคะ บางคนบอกว่าทำให้การทำงานเกิดความรวดเร็วดีมากค่ะ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเยี่ยมมากค่ะ มีความปลอดภัยของเอกสารเก่งมากๆค่ะ โดยสรุปนะคะก็คือทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการปฏิบัติงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็มีความทนทานปลอดภัยสูงค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูองค์ประกอบของการบริหารงานเอกสารทางธุรกิจบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะจะต้องมีการวางแผน การวางแผนนะคะเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้าในการปฏิบัติงานเอกสารโดยจะพิจารณาจากขั้นตอนในการดำเนินงานเกี่ยวกับเอกสารเป็นหลัก รวมถึงการเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ และสถานที่ในการจัดเก็บเอกสาร องค์กรนะคะจำเป็นจะต้องมีนโยบายในการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นนโยบายบริหารงานเอกสารค่ะ เพื่อที่จะได้กำหนดว่าจะบริหารงานเอกสารในส่วนของสถานที่ การจัดเก็บเอกสารไว้ที่ศูนย์กลางของเอกสารแห่งเดียวในองค์กร หรือจะแยกไว้ตามแผนกต่างๆก็ได้ค่ะ สองนะคะ จะต้องมีการฝึกอบรมพนักงานค่ะ ต้องมีการฝึกอบรมพนักงานให้มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสาร เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านเอกสารนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามนะคะ จะต้องมีมาตรฐานระบบงานค่ะ การบริหารงานเอกสารนะคะ จะต้องมีการกำหนดมาตรฐานระดับเดียวกันทั้งองค์กร เช่นองค์กรของเรานะคะ จะใช้ระบบการเก็บเอกสารตามตัวอักษร บางองค์กรก็อาจจะใช้ตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษ บางองค์กรก็อาจจะใช้เป็นตัวเลข บางองค์กรก็อาจจะใช้การจัดเก็บเอกสารตามวันที่และเวลาค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการกำหนดสถานที่เก็บเอกสาร องค์กรต้องกำหนดสถานที่เก็บเอกสาร ให้สอดคล้องตามนโยบายการบริหารงานเอกสาร ที่กำหนดให้จัดเก็บเอกสารในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ห้า นะคะ มีการกำหนดอายุของเอกสารค่ะ เอกสารแต่ละฉบับก็จะมีความสำคัญที่แตกต่างกัน และความสำคัญของเอกสารนี้แหละค่ะ จะเป็นตัวกำหนดอายุการเก็บเอกสาร หก นะคะ มีการกำหนดวิธีการโอนเอกสาร เอกสารที่ปฏิบัติงานแล้วเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนั้น อาจจะเก็บไว้ในแหล่งเก็บเอกสารโดยเฉพาะ เพื่อให้มีพื้นที่จัดเก็บเอกสารระหว่างปฏิบัติงานได้เพียงพอค่ะ เจ็ด นะคะ มีการกำหนดวิธีการจัดเก็บเอกสาร เอกสารที่มีความสำคัญต่อองค์กร หรือเป็นความลับสุดยอด ไม่สามารถเปิดเผยให้กับบุคคลภายนอกรับรู้ได้ จะต้องจัดเก็บไว้ในแหล่งที่ที่มีความปลอดภัยอย่างรอบคอบ เช่นนะคะ สถานที่แห่งนั้นก็อาจจะต้องมีกล้องวงจรปิดนะคะ แปด นะคะ กำหนดวิธีการประเมินผลการบริหารงานเอกสาร เพื่ออะไรคะนักเรียน อ่า นะคะ เราก็จะได้ตรวจสอบแล้วก็ดูว่ามีข้อบกพร่อง มีข้อผิดพลาด หรือมีอะไรเกิดขึ้นกับระบบนั้นบ้าง องค์ประกอบต่อมานะคะ จะต้องมีการกำหนดหน้าที่และโครงสร้างของงานเอกสารค่ะ เพื่อเป็นการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงานเอกสาร กำหนดโครงสร้างเอกสารโดยกำหนดวิธีการจัดเก็บเอกสารขององค์กร ซึ่งวิธีการจัดเก็บเอกสารสามารถจัดเก็บไว้ในแหล่งเก็บสามรูปแบบดังต่อไปนี้ค่ะ รูปแบบแรกนะคะ เป็นการเก็บเอกสารไว้ที่ศูนย์กลางค่ะ ข้อดีหลักๆเลยนะคะ ก็คือปริมาณงานน้อย อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บเอกสารก็น้อย มีการควบคุมงานได้ง่ายขึ้น บุคลากรมีความชำนาญเฉพาะด้าน และการทำงานก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อเสียนะคะ การจัดเก็บเอกสารในรูปแบบนี้จะมีล่าช้า มักจะมีปัญหาในกระบวนการนำส่งเอกสารที่เข้ามาแหล่งเก็บเอกสาร เอกสารที่จะมานำเก็บนั้นมีมากเกินไป และเอกสารบางฉบับนะคะ อาจไม่จำเป็นสำหรับงานบางส่วน แต่ก็ต้องนำไปเก็บรวมกันทั้งหมด รูปแบบที่สองนะคะ เป็นการเก็บเอกสารไว้ที่หน่วยงานต่างๆค่ะ ข้อดีนะคะ ก็มีความเหมาะสมสำหรับข้อมูลที่เป็นความลับ เป็นสัดเป็นส่วนเฉพาะงาน การจัดเก็บแล้วก็การนำเอกสารนำออกมาใช้เนี่ยมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องรอเอกสารจากส่วนกลาง ข้อเสียของรูปแบบการจัดเก็บเอกสารประเภทนี้นะคะ ก็คือวัสดุอุปกรณ์ในการจัดเก็บเอกสาร และพนักงานเนี่ยจะต้องกระจายตามหน่วยงานต่างๆ ทำให้อาจจะเกิดการสิ้นเปลืองได้ แล้วก็วิธีการปฏิบัติงานทางด้านเอกสารอาจจะมีความแตกต่างกัน ขาดการควบคุมจากส่วนกลาง ทำให้มาตรฐานก็อาจจะแตกต่างกันได้ค่ะ รูปแบบสุดท้ายนะคะ เป็นการเก็บเอกสารไว้ที่ศูนย์กลาง และที่หน่วยงานต่างๆ ก็คือรวมทั้งสองรูปแบบไว้ด้วยกัน เพื่อที่จะได้ขจัดข้อเสียของสองวิธีแรกค่ะ ไปต่อกันที่องค์ประกอบข้อที่สามกันเลยค่ะ จะต้องมีการออกแบบระบบจัดเก็บเอกสาร เพื่อเป็นการกำหนดว่าจะให้จัดเก็บเอกสารตามระบบใดระบบหนึ่ง ตามความเหมาะสมของแต่ละองค์กร เช่น หน่วยงานราชการนะคะ ควรจัดเก็บเอกสารตามระบบตัวอักษร โดยจำแนกเอกสารตามชื่อเรื่อง สำนักงานหรือองค์กรธุรกิจที่ผลิตสินค้าจำหน่ายทั่วประเทศ ควรมีการจัดเก็บเอกสารจำแนกตามสถานที่ค่ะ องค์ประกอบข้อที่สี่นะคะ จะเป็นการเก็บเอกสาร เป็นการเก็บเอกสารที่ใช้ในการดำเนินงานขององค์กร โดยเราสามารถแบ่งวิธีการเก็บเอกสารออกเป็นสองส่วนได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนแรกนะคะ เก็บเอกสารในระหว่างปฏิบัติงาน ส่วนที่สองนะคะ ก็เป็นการเก็บเอกสารเมื่อปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะไปดูทีละส่วนกันค่ะ การเก็บเอกสารในระหว่างปฏิบัติงานนะคะ เป็นการเก็บเอกสารที่งานเสร็จแล้วหรือยัง ยังนะคะ ก็คือเอกสารยังปฏิบัติงานไม่สำเร็จ ถือว่ายังอยู่ในความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงานอยู่ โดยผู้ปฏิบัติงานอาจจะเก็บใส่กระบะเก็บเอกสาร หรือจะเป็นแฟ้มเก็บเอกสารก็ได้ค่ะ ส่วนการเก็บเอกสารเมื่อปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ต้องทำหลักฐานการจัดเก็บให้เรียบร้อย เช่น ทะเบียนเก็บเอกสาร หรือบัตรเก็บเอกสาร โดยเก็บเอกสารไว้ในแหล่งที่เก็บถาวร อาจจะเป็นตู้เก็บเอกสารแบบต่างๆก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ จะต้องมีการควบคุมงานเอกสารค่ะ เป็นการตรวจสอบการปฏิบัติงานเอกสารทุกขั้นตอน โดยเริ่มตั้งแต่การผลิตเอกสาร วิธีการนำไปใช้ การนำเสนอ การรับเอกสาร การค้นหานำมาใช้ อ้างอิงต่างๆ การจัดเก็บรักษา และการทำลายเอกสาร องค์ประกอบสุดท้ายนะคะ คือการทำลายเอกสารนะคะ เป็นการนำเอกสารที่ไม่มีประโยชน์แล้ว หรือว่าครบอายุการเก็บเอกสารนั้นนำออกมาจากแหล่งเก็บเอกสาร แล้วก็มาทำลาย เพื่ออะไรคะนักเรียน อ่า ถูกต้องนะคะ ก็เพื่อที่จะได้มีพื้นที่เก็บเอกสารเพิ่มเติมนั่นเอง อย่าลืมนะคะ การทำลายเอกสารทุกครั้งจะต้องได้รับอนุมัติจากผู้ที่มีอำนาจก่อนค่ะ นักเรียนทำโดยพลการได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เอาละค่ะ นักเรียนลองตอบคำถามคุณแนนหน่อยนะคะ ว่าการบริหารงานเอกสารในองค์กร ควรมีการมอบหมายหน้าที่ให้กับผู้บริหารงานเอกสารอย่างไรบ้าง จึงจะทำให้การบริหารงานเอกสารในองค์กรมีประสิทธิภาพคะ อ่านะคะ บางคนบอกว่าก็ต้องบอกให้ชัดเจนไปเลยนะคะ ว่าต้องทำยังไงดีมากค่ะ ดีมากค่ะ นักเรียนบอกว่ามีการวางแผนให้เรียบร้อย มีอะไรอีกคะ จัดเก็บโครงสร้างเอกสารนะคะ ดีมากค่ะ มีอะไรอีกคะ อ่า รู้จักเก็บเอกสารนะคะ ควบคุมงานเอกสาร อะไรอีกคะ อ่า มีการทำลายเอกสารนะคะ ดีมากค่ะ โดยสรุปนะคะก็คือควรมีการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับผู้บริหารงานเอกสารอย่างชัดเจน ทำหน้าที่ครอบคลุมลักษณะงานในด้านของการวางแผน กำหนดหน้าที่และโครงสร้างของงานเอกสาร ออกแบบระบบจัดการเอกสาร มีการเก็บรักษาเอกสาร มีการควบคุมงานเอกสาร และสุดท้ายนะคะ มีการทำลายเอกสารค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารงานเอกสารในองค์กรธุรกิจกันไปแล้วนั้น นักเรียนได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ ไหนลองสรุปความคิดรวบยอดให้คุณแนนฟังหน่อยค่ะ อ่า การจัดเก็บเอกสารที่ดีจะต้องทำไมคะ มีการวางแผนดีมากค่ะ มีการออกแบบโครงสร้างนะคะ มีการออกแบบระบบ มีอะไรคะ เก็บเอกสารให้เรียบร้อย อ่า มีการควบคุมเอกสารนะคะ แล้วก็อะไรคะ มีการทำลายเอกสารนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ โดยสรุปนะคะ จากที่นักเรียนพูดมาเนี่ยถูกต้องหมดเลยนะคะ เพราะการบริหารงานเอกสารในองค์กรธุรกิจเพื่อให้มีประสิทธิภาพ ก็ต้องมีการวางแผน กำหนดหน้าที่และโครงสร้างของงานเอกสาร ออกแบบระบบจัดการเอกสาร เก็บรักษาเอกสารอย่างถูกวิธี ควบคุมงานเอกสาร แล้วก็มีการทำลายเอกสารที่ไม่ใช้แล้วค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ คุณแนนอยากให้นักเรียนลองคิดวิเคราะห์เพิ่มเติม เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสารในองค์กรธุรกิจ โดยคิดแนวทางบริหารจัดการเอกสารอย่างประหยัด แล้วก็เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ร่วมกันสรุปเป็นความคิดรวบยอดค่ะ เอาละค่ะนักเรียน คราวนี้นะคะก็มาสู่กิจกรรมกันบ้างค่ะ คุณแนนมีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันทำค่ะ เป็นกิจกรรมกลุ่ม โดยให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะคะ แต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนออกแบบแผนภาพความคิด แสดงแนวทางการบริหารงานเอกสารในองค์กรธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ซอฟต์แวร์ในการสร้างสรรค์ผลงาน ให้ผลงานนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ มีผลงานที่มีคุณภาพ มีความแปลกใหม่ จากนั้นนะคะนักเรียนก็ลงมือสร้างแผนภาพความคิด ตามที่ได้วางแผนและออกแบบไว้ พร้อมทั้งอภิปราย ประเมินผลงานด้านความถูกต้องของเนื้อหา รูปแบบของแผนภาพความคิด และความคิดสร้างสรรค์ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆไปแล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ อ่า การทำงานเอกสารทางธุรกิจให้มีประสิทธิภาพต้องมียังไงบ้างคะนักเรียน อาจต้องทำอย่างมีระบบ พอมีระบบแล้วนั้นช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ การทำงาน การสืบค้นหาข้อมูลก็เป็นไงคะ ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้น เก่งมากค่ะนะคะ ก็คือโดยภาพรวมก็เหมือนอย่างที่นักเรียนบอกเลยนะคะ การบริหารงานเอกสารทางธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเราจะต้องเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับองค์กร เพื่อที่จะทำให้บุคลากรในองค์กรนะคะ มีความสะดวกในการค้นหาและใช้งานเอกสาร รวมถึงช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆไปแล้วนั้นนะคะ คุณแอนก็ขอให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอแผนภาพความคิดของกลุ่มตนเองค่ะ ที่หน้าชั้นเรียน แล้วก็ให้เพื่อนๆในห้องเนี่ยร่วมกันแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นการต่อยอดแล้วก็ขยายความรู้ร่วมกันค่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนั้น เราก็นำความรู้ไปใช้กันค่ะ โดยที่นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องของการบริหารงานเอกสาร ไปใช้ในการจัดเก็บหนังสือ และสื่อการศึกษาในห้องสมุดของโรงเรียน หรือห้องสมุดของชุมชนก็ได้ค่ะ หรือนักเรียนจะนำไปใช้เกี่ยวกับการจัดเอกสารการเรียนของนักเรียนก็ได้นะคะ นักเรียนคะ จากที่เราได้เรียนรู้และศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินงานทางธุรกิจ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในทุกๆอย่างมีความสำคัญหมด ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของการจัดเก็บเอกสารเลยนะคะ ก็หวังว่าความรู้ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียน และในครั้งต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ